เป็นวีรกรรมความแสบล้วนๆ ไม่มีอย่างอื่นปนเลยครับ
มีนา
มุ้งนี้ฝีมือใคร พี่จั่นเขากำลังไต่สวนมีนาอยู่ครับ แล้วดูสิ่งที่มีนาตอบโต้กลับมาสิครับทุกคน
มันขาดตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่ต้าบอกตั้งแต่วันที่มีนาลื้อคอกเหรอ โอ้ย ดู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 
ใช้ความเงียบส่งสายตาให้ดูน่าเอ็นดู แม่จันจะได้ไม่ดุหนู ได้ผลครับทุกคน แม่จันไม่ว่าเลยสักคำ
ทำไงอ่ะ
ได้แต่พูดว่า
ทำไมเป็นช้างแบบนี้
ทำไมเป็นช้างแบบนี้
ดื้อแบบนี้สินะ แล้วยุงกัดไหมลูก
ยุงกัดหนูค่ะ แต่ว่าหนูไม่เจ็บหรอกเพราะว่าหนังหนูหนาค่ะ
ตั้งแต่วันที่รื้อคอกใช่ไหมเนี่ย
ปล่อยเขาไปเถอะครับ คงไม่ต้องซ่อมแล้วล่ะ เพราะว่าก่อนสิ้นเดือนเจ้าของคอกเนี่ย ก็คงจะต้องย้ายบ้านแล้วครับ พี่แอด ถ้าหนูดึงทั้งหมดลงมาเนี่ย หนูจะโดนดุไหมอะคะ พี่แอดเนี่ยคิดว่าหนูอยู่เฉยๆบ้างก็ได้นะ พังมาพอแล้วนะครับมีนา ไม่ดึงก็ได้แค่แซวเอง
ดู รูขนาดเนี้ย
ทำเป็น เรื่องมุ้งอะจบไป มาดูภารกิจของพี่ๆเขาดีกว่าครับ ยกกันมาทั้งกระบอกคู่เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเอาแรงของมีนาไม่อยู่จริงๆครับ ภารกิจเจาะเลือดตรวจสุขภาพก่อนย้าย พร้อมกับการฝังชิปน้องมีนา ลุมกันขนาดนี้คิดว่าเด็กจะโกรธไหมครับ คำตอบคือไม่เหลือเลยครับ แต่พี่ตาเขามีเทคนิคเอาใจมีนาอยู่ ในส่วนนี้ขอลากคลิปไว้เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยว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  เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเร็วเร็วลูกครับเนี่ยเร็วใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นแป๊บเดียวแป๊บเดียว ลูกแป๊บเดียวเร็ว แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูก
อีกได้ไหม หัวหัวต้องมีคนดันอีกนิดนึง
พี่ถ่ายเป็น ภาพนิ่งดีกว่านะ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ต่อแล้วนะครับ
ใจเย็น
อย่าลืมไมโครชิปนะครับ ข้างนอก หยิบไมโครชิปไมโครชิปให้หน่อย
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นอยู่นิ่งอยู่นิ่ง อยู่นิ่งอยู่นิ่งแป๊บเดียว
เก่งมากลูกเก่งมาก
โอ้โหคนเจาะไม่ชมสักคำเลย
ใช่ไหมหมอ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะเสร็จ
อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
พี่แอด หนูไม่ได้กลัวเลยนะ จริงๆค่ะ แล้วทำไมหนูไม่ยอม หนูแกล้งพี่ๆให้ดูวุ่นวายเท่านั้นเองค่ะ เหรอครับ แต่ตอนเจาะเนี่ยส่งเสียงร้องอย่างกระช้างโดนเชือดแน่ พี่แอดต้องเข้าใจนะว่ามันต้องปลุกเร้าอารมณ์ค่ะ ถ้าหนูเฉยๆทุกคนก็ไม่ตื่นเต้น แต่ถ้าหนูร้องทุกคนก็จะกดดัน สนุกจะตาย เหมือนจริงๆเลยเนาะ หนูเก่งใช่ไหมล่ะคะ เรื่องเจาะเลือดผ่านไป มาดูคลิปในตำนานกันดีกว่าครับ บอกเลยว่าแสบมากๆ ขโมยรองเท้าหมอวิวเข้าคอก มีนาครับ หนูนะไม่ใช่หมานะลูก
เจ๊
ก็มีนาเป็นช้างที่อยากทำเหมือนหมาไงล่ะคะพี่แอด อ้าว เป็นงั้นไป
เจ๊ ขโมยรองเท้าหมอวิวเข้าบ้าน คืนคืนให้หมอลูก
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 ดู
ดูจังหวะหมอวิววิ่งเข้าไปสิครับ เอ็นดูหมอจริงๆ ดูแลกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก แต่ดันมาแกล้งกันได้
เอาคืนหมอคืนหมอ คืนหมอลูกคืน
แกล้งพี่หมอวิวอะสนุกจะตาย ปิดท้ายด้วยคลิปเล่นจ๊ะเอ๋กับพี่จันครับ พี่จันมาเนี่ยโลกทั้งใบของมีนาเขาค่อนข้างสดใสมากๆครับ เขาทั้งสองเป็นของกันและกันเลยแหละผมจะบอกให้ พี่จันมาอย่าถามหาพ่อต้าเลย เขาไม่สนครับ เดิน เดินเข้าเดินออกไม่ยอมห่างจากพี่จันเลยครับ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
นี่แหละครับความสุขของมีนาเวลาที่พี่จันมาหาครับ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ